สำหรับวันนี้นะคะเหล่าซือมิ้งก็ขอกล่าวคำว่าตาเจียหาวสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในเวอร์ชั่นเดิมนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เหล่าซือก็ได้ทำการนัดหมายนักเรียนนะคะ ในส่วนของการเตรียมอุปกรณ์นะลูกก็คือดินสอ อ่าสมุดนะคะ เพราะว่าวันนี้ เรายังมีนัดหมายกันเหมือนเดิมนะคะ ยังอยู่ในส่วนของ การเขียน ฮั่นจื่อนะคะทำความรู้จักกับอักษรในภาษาจีนนะลูก เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเหล่าซือก็พานักเรียนทำความรู้จัก ในส่วนของ 学笔画นะคะ学笔画แปลว่าอักษรจีนนะคะ เรียนในเรื่องของอักษรจีนเนาะอักษรจีนเนี่ย เราก็ต้องทำความรู้จักกันในส่วนของลำดับขีดถูกต้องไหม ขีดแต่ละขีดเส้นแต่ละเส้นนะคะ มีความหมายนะคะที่แตกต่างกันนะคะอ่ะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนกันไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เหล่าซือก็จะพานักเรียนมาเตือนความจำอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เส้นอื่นนะคะ เส้น เรามาทบทวนเส้นแรกกันเลยนะคะ เส้นนี้นะลูก เส้นนี้ ในภาษาจีนเขาเรียกว่าเส้นเตี่ยนะคะ ลักษณะการเขียนนะคะ ใครมีดินสอ กระดาษนะคะ หรือว่าสมุดในมือเขียนตามได้เลยนะคะ เขียนจากบนลงล่างนะคะ ลักษณะการเขียนของเส้นนี้นะคะ เขียนจากบนลงล่างนะลูก อ่ะ แล้วมาดูเหล่าซือทบทวนให้นะคะ ในเส้นของคำว่าเตี่ยนเส้นเมื่อสักครู่นี้นะลูก มันจะอยู่ใน เส้นเกือบเกือบทุกตัวอักษรของภาษาจีน อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่าเตี่ยนะคะเตี่ยตัวนี้มีความหมายว่าจุดนะคะอ่ะ เมื่อสักครู่เราซื้อบอกว่ามันมีในอักษรภาพนี้มันมีเส้นของเตี่ยนอ่ะเส้นไหนมาดู เพื่อเห็นภาพได้ชัดเจนนะลูก เราซื้อได้ยกมาให้เห็นได้ชัดๆทั้งสองภาพด้วยกันเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตัวอักษรสีแดงนั้นเป็นอักษรนะคะ เป็นคำศัพท์นะคะ เป็นคำศัพท์นะลูกอ่ะคำศัพท์คำนี้นะคะ ออกเสียงว่าเตี่ยนะคะ เตี่ยนที่มีความหมายว่าจุดนะคะ หรือว่าที่เราเห็นนะคะอยู่ในส่วนของเวลานะคะ และฝั่งขวามือนะคะ ขวามือนั้นเราเรียกว่าเส้นนะคะ ซึ่งเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นเตี่ยนนะคะ เตี่ยนนะคะ เส้นของเตี่ยนนะ ซึ่งอ่ะเราซื้ออธิบายเพิ่มเติมละกันนะคะ ในส่วนของเส้นเตี่ยนนี้นะคะ มันไม่ใช่มีเส้นเส้นเดียวอ่าในองค์ประกอบของเตี่ยนมันมีทั้งหมดหกเตี่ยนนะลูกอ่ะนี่ดูตามรูปภาพเลย เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดลึกเราซื้อไม่อธิบายให้มากนะคะ เราจะจำเยอะเกินไปนะคะอ่ะอ่ะและส่วนของเส้นนี้นะคะ ที่ออกเสียงว่าเตี่ยนเมื่อสักครู่นะคะ ชื่อจริงๆแล้ว ชื่อมันเรียกว่า ฉางเตี่ยนนะคะ เส้นนี้ออกเสียงว่าฉางเตี่ยนนะคะ ซึ่งมันอยู่ในเส้นด้านล่างของคำว่าเตี่ยน อ่ะ งงไหมอ่านี่ตัวสีแดงนะคะ ที่เราซื้อวงกลมให้นะคะ คือเส้นนี้นะคะ คือเส้นนี้เขาเรียกว่าฉางเตี่ยนนะคะ เส้นฉางเตี่ยนนะลูก ต่อมานะคะ มาลองทบทวนเส้นต่อมากันเลยนะคะ เส้นนี้ออกเสียงว่าหองนะคะอ่ะหองนะคะ เส้นหอง การเขียนอักษรจีนนะคะ เราจะเริ่มจากซ้ายมือไปขวามือนะคะ หรือว่าบนลงล่างนะคะ ดังเช่นเส้นนี้นะคะ จากซ้ายมือไปขวามือตามหมายเลขเลยนะคะลูก เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามนะคะ จากซ้ายไปขวาเส้นเหิง อ่ะ มาดูซิว่าเส้นเหิงมันอยู่ในคำไหนนะคะ อ่า คำนี้นะคะ คำนี้ออกเสียงว่าอะไรลูก 二นะคะ 二二มีความหมายว่าไงเอ่ย อ่า 二แปลว่าสองนะคะ 二แปลว่าสองเนาะ หวังว่าเรายังจะไม่ลืมนะ ในส่วนของจำนวนนะคะ เราซื้อพานับไปแล้วนะ อ่ะ ต่อมาเส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าเส้นอะไรลูก สู้นะคะ สู้นะคะ เส้นนี้นะคะ ลักษณะการเขียนนะคะลูก มันเป็นเส้นตรงนะคะ เส้นเดี่ยวดิ่งลงเหมือนตะปูนะ เส้นนี้เราจะเขียนตั้งแต่บนลงล่างนะคะ เป็นการเขียนจากบนลงมาล่างนะคะอ่าสำหรับเส้นคำว่าสู้นี้นะคะ มันมีอยู่ในคำไหน อ่า เราซื้อยกตัวอย่างคำนี้นะคะ คำว่าซื้อนะคะ ซื้อคำนี้แปลว่าอะไรเอ่ย อ่า เป็นจำนวนหนึ่งเหมือนกัน คือสิบใช่ไหมคะ อ่า ซื้อนะคะ แปลว่าสิบนะลูก โอเค ต่อมาเรามาดูเส้นต่อมากันเลยนะ เส้นนี้นะคะ เขียนจากบนลงล่างเหมือนกัน คล้ายกับเส้นสู้เลยนะคะ แต่ว่าตวัดหางนะคะ เส้นนี้นะคะ ออกเสียงว่าเผยนะคะ เส้นเผยนะลูก เผยนะคะ อ่ะ ไหนมาลองมาดูซิว่าเส้นเผยเนี่ย มันอยู่ในคำไหนนะ อ่าเส้นเผยนะคะ นักเรียนคือคำว่าหลันนะคะ ดูจากเส้นเผยให้เดาสิว่าคือเส้นไหน ซ้ายมือนะคะ คือเส้นเผยนะคะ เพราะว่าการเขียนอักษรจีนเราจะเขียนจากซ้ายมาขวานะคะ หรือว่าบนลงล่างนะลูกอ่ะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อจะอธิบายให้เพิ่มเติมเนาะในการเขียนอักษรจีนนะคะ ไว้คลิปถัดไปละกันอ่ะเส้นต่อมาเลยนะคะ เส้นนี้นะลูก เส้นนี้นะคะ ลักษณะการเขียนนะคะ จะเขียนจากบนลงล่างเหมือนกันนะคะ เส้นนี้เราเรียกว่าชู่วานโกนะคะชู่วานโกนะคะอ่ะต่อมาเรามาดูในส่วนของคำศัพท์ที่มีเส้นของสุวานโกดีกว่าอ่าคำนี้นะคะคำศัพท์คำนี้ออกเสียงว่าอะไรลูก ชีนะคะชีชีอีชีนะคะคำนี้ออกเสียงว่าชีแปลว่าเจ็ดนะคะเจ็ดนะคะเป็นจำนวนเลขเนาะอ่ะมาดูอีกเส้นละกันนะคะ เส้นนี้นะลูก คือเส้นเหิงโก้นะคะ ลักษณะการเขียนของเส้นนี้นะคะ เราจะเขียนจากซ้ายมือไปขวามือนะลูกอ่ะเส้นนี้ออกเสียงว่าเหิงโก้อ่ะมาดูในส่วนของคำศัพท์สิเส้นเหิงโก้นี่มันมีในเส้นไหนนะอ่าเส้นเหิงโก้นี้นะคะคือคำนี้เลยนะคะคำว่าหมายนะคะหมายแปลว่าซื้อนะคะหมายแปลว่าซื้อนะเส้นเหิงโก้คือเส้นไหนนะเส้นด้านบนนะเห็นไหมอ่าสำหรับวันนี้นะคะลูก วันนี้เราซือจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ไม่ใช่เราซือพาทำหรอก เราซือจะให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลูกทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ โดยแบบฝึกหัดนี้อยู่หน้าที่ห้าสิบหกนะคะ ใครมีหนังสือเปิดเลยนะคะ หน้าที่ห้าสิบหกนะคะอ่ะแต่ถ้าหากว่าใครนะคะไม่มีหนังสือนะคะ ให้เขียนใส่สมุดได้นะคะ และในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะลูก ซึ่งให้นักเรียนนะคะ วงกลมนะคะคำตอบที่ถูกต้องอ่า สำหรับวันนี้เหล่าซือก็ไม่ใจร้ายนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ยากด้วยแหละอ่ะ เหล่าซือจะทำให้นักเรียนดูก่อนแล้วกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะลูก ให้ดูรูปภาพ ดูรูปภาพยังไง ในรูปภาพที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนั้นมีกากี่อันคะ นักเรียนลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มีกาทั้งหมดสามอันนะคะ อ่ะ สามในภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงนะ ซานใช่ไหมคะ อ่ะ ซานอยู่ในข้อไหน A B C ข้อไหนคะ อ่า เก่งมากนะคะ คือข้อ C นะคะ ซานแปลว่าสามนะคะลูก ไม่ยากเนาะ ข้อที่เหลือเราก็ทำเองแล้วกันนะ และแล้วก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายของเราแล้ว อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางคนก็เรียนเฉยๆ ส่งงานเฉยๆ แต่ว่าไม่เขียนชื่อเลยนะคะ เราก็จะพลาดโอกาสได้คะแนนเข้าเรียนตรงนี้นะคะ โอเคนะลูก และถ้าหากว่าใครนะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็สามารถส่งให้เหล่าซือตรวจได้ในไลน์ส่วนตัวของเหล่าซือเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีไลน์ส่วนตัวเหล่าซือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ และใครที่มีแล้วก็สามารถส่งได้เลยละกันนะคะ หรือว่าใครมีอะไรงงสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามเหล่าซือได้นะลูก และงานค้างนะคะ ใครที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะคะ ยังไงก็พยายาม จัดการให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกอีกหน่อยไม่กี่เดือนเราก็จะสอบ final แล้วนะคะ จะเป็นการสอบปลายภาคเนาะ เดี๋ยวก็ปิดเทอมแล้ว ยังไงก็รีบเคลียร์ให้เสร็จเนาะ เดี๋ยวจะได้ไม่เป็นดินพอกหางหมูนะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เหล่าซือก็จบการสอนไว้เพียงแค่นี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า บ๊ายบาย ใจเจียน จุ๊บจุ๊บ。